ผม นายสุวัฒน์ เจียคงมั่นผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนา Two in One และสานสัมพันธ์ประชารัฐในวันนี้ภรรยารับประทานจนหมด ไม่เหลือแบ่งให้สามี ทางกรมการข้าวโดยศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลก อยู่บางประเด็นเช่น เมล็ดพันธุ์ที่ผลิตได้เนี่ยไม่เพียงพอครับ กองวิจัยข้าว ภาคต่างๆนะครับ
สอนบอกให้กินเป็นกระสอบแล้ว
ผลิตให้ได้ผลผลิตคุณภาพ มีคุณค่าเชิง ข้าวเลย รับรองไอด้วยนะ อ้าวใครจะรับมอบนะ ประธานกลุ่ม เออสองคน พร้อมเกี่ยว
พร้อมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับคอไว้เกี่ยวนิ้วก้อยไปอย่าดึงแรงมันจะหัก นิ้วก้อยอย่างเดียว
เอาหักนะนี่ของจริง
นี่นี่จริงไทยรัฐและเดลินิวส์ หน้าหนึ่งเลย
โอ้โห
ก็จะบดแกบให้เป็นลำหมดเลยนะครับไม่แกบครับจะบดเป็นลำให้หมดเลยครับ แต่ว่าต้องสั่งจองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาผลิตเครื่องตามไรผลิตเครื่องมา แต่ว่าบริการถึงบ้านครับ
อันนี้จะเป็น ผลิตภัณฑ์ชาวบ้านทำ ปลูกตรงนี้แหละครับตรงนี้